เอ๊ะยังไง สัตวแพทย์เผยไม่เคยเห็นหรือว่ามีการใช้ไซยาไนด์กำจัดสัตว์ เพจดังเผยสัตวแพทย์ยืนยันหลังแม่ไอซ์ไอซ์ปรีชญาบอกลูกสาวสั่งมากำจัดสัตว์เลื้อยคลาน ทำเอาเหล่านักสืบโซเชียลตามหากันวุ่นว่านางเอกดังหนังร้อยล้าน สั่งซื้อไซยาไนด์คือใครซื้อไปทำอะไร เมื่อทางเจ้าหน้าที่ได้ออกมาเปิดเผยว่ามีข้อมูลเจ้าหน้าที่เร่งตรวจสอบ นางเอกดังหนังร้อยล้านซื้อไซยาไนด์ไปหลังเข้าไปตรวจค้นโรงงานย่านลาดกระบังที่พบเลขรหัสนำเข้า จากขวดไซยาไนด์ที่ถูกฝังไว้หลังบ้าน แอมผู้ต้องหาวางสารพิษไซยาไนด์ฆ่าชิงทรัพย์เหยื่อนับสิบรายล่าสุดบังออน พงธนานิกรแม่ของดาราสาวไอซ์ปรีชญาพงษ์ธนานิกรได้เปิดเผยกับสำนักข่าวดังว่า ยอมรับว่าเป็นไอซ์ที่สั่งซื้อไซยาไนด์มาจริง โดยซื้อมาเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนและได้รับของวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน ส่วนสาเหตุที่ซื้อมานั้นเนื่องจากที่บ้านมีปัญหาของสัตว์เลื้อยคลานตัวเงินตัวทองเข้ามาในบ้านและพยายามหาอะไรมาโรยมาไล่ก็ไม่เป็นผลสำเร็จ ไม่อยากให้คนเข้าใจผิดที่ซื้อไซยาไนด์มาเพราะจะเอามาไล่สัตว์เลื้อยคลานที่เข้ามาบุกบ้าน เพราะด้านหลังบ้านทรุดทำให้พวกสัตว์ต่างๆ ตัวเงินตัวทอง เข้ามาในบ้าน มากัดหมามากัดกันเองในบ้านพยายามโรยทุกอย่างแล้วก็ไม่สามารถป้องกันสัตว์มีพิษเหล่านี้ เข้ามาในบ้านได้ไป search เจอว่าไซยาไนด์สามารถไล่ได้ตอนแรกไม่รู้ว่าจะสั่งจากไหนเพราะเป็นยาอันตรายแต่สุดท้ายก็สามารถสั่งออนไลน์ได้ ล่าสุดเพจดาวแปดแฉกได้เผยข้อความว่าสัตวแพทย์ให้ความรู้มาแล้วกรณีไซยาไนด์ใช้กำจัดสัตว์เลื้อยคลานมีพิษได้หรือไม่อย่างไรอ่านคำบอกเล่าของสัตวแพทย์ในคอมเมนต์